ครับผม
อ่าเป็นไงบ้างคะวันนี้
ครับผม
ตื่นเต้นค่ะจะเป็น
มาในฐานะใหม่เป็นนักพากย์ไปแล้วอืมเป็นไงบ้าง
ครับ บทบาทใหม่
จริงค่ะก้าวใหม่ๆนะคะ ก็ฝากบทเล็กๆของเชอร์แล้วก็บุ๊กในเรื่องนี้ด้วยนะคะพวกเราก็ตื่นเต้นมากๆเลย
ครับ ใช่
แต่ว่าความดีใจคือมาพากย์ในภาพยนตร์โคนันมากกว่าเนอะใช่ไหมเป็นไงบ้าง
อืม เป็นการ์ตูนตั้งแต่เราดูตั้งแต่เด็กเนาะพี่เชอร์เนาะ
ใช่ค่ะ เป็นภาคที่ 28 แล้วค่ะกับภาคปริศนาภาพติดตามมรณะซึ่งเข้าโรงวันที่
ใช่
24 เมษายนนี้นะคะเดี๋ยว
ทำไมพี่เธอถึงมาพากย์ได้คะเพราะว่านี่เป็นการพากย์ครั้งแรกใช่ปะ
ใช่ ซึ่งตัวละครเชอเขาบอกว่าคนภาคที่ญี่ปุ่นอ่ะก็เป็นอดีตไอดอลเหมือนกัน ใช่ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เอาก็ เอ้ย ได้เหรอ ได้ก็ดีค่ะชอบค่ะอยาก
ตอนแรกที่เขาติดต่อมาตกใจแบบอุ้ย
ตกใจ ตกใจมาก แล้วก็ยินดีมากๆ ก็ดีใจมากที่ได้ไปเขาเรียกว่าแบบเป็นตัวเลือกให้เขาแบบไปลองเลือกดูว่าเออเอาใครมาพากย์ตัวละครนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวละครนี้ก็เป็นมีความ เป็นนักวิจัยด้วยอ่ะมีเข้าสาย
เฮ้ย
เข้ากับพี่เชอร์เลย
เลยเข้ากับสายเชอเลยก็เลยแบบเออดีได้ค่ะ แล้วก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้อาจจะแบบเป็นส่วนเล็กๆในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบดีใจที่อย่างน้อยได้มาเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ใช่ไหม
แต่ต้องเตรียมตัวไหมคะพี่เธอ
เต็มตัวอะไรบ้างเลย
เอาจริงๆเตรียมตัวคือเรื่องบทครับใช่ก็คือด้วยบทนะครับคือ อาจจะเป็นความลับนิดนึงอะไรเงี้ยใช่เขาก็เลยจะมีเวลาให้เราได้ดูบทน้อยอะไรเงี้ยใช่ครับก็คือไปฝึกกันตรงนั้นแล้วก็มีพี่ไบร์ทคอยไกด์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่บุ๊กว่าที่ยากที่สุดคือน้ำเสียงมากกว่าครับ
อ่าอ่าอ่า เอออ่าอ่า
ใช่
ใช่คือมันไม่เหมือนเราเล่นละครหรือว่าเล่นซีรีส์อะไรปกติอ่ะคือเขาจะมีความแบบ ด้วยอาจจะด้วยตัวละครตัวบุ๊กด้วยมั้งครับฮาเซเบะคือเขาจะเข้มๆต้องใช้
อ่า
chest voice เยอะๆแล้วก็แบบรอเรือชัดๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในชีวิตจริงเราก็คงไม่ได้พูด feel นี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยยากปรับกันอยู่นานอยู่ครับ
ใช่
อ่างั้นถามพี่บุ๊คเขาก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ไปเป็นภาคตอนที่เขาติดต่อมาเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกครับตื่นเต้นนะ โหเอาจริงตอนแรกติดต่อมาคือไม่เชื่อเลยครับแบบกรี๊ดอะกรี๊ดในลำคอเพราะนั้นออกงานอยู่ใช่แล้วก็มีพี่มาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเขาอยากให้ไปพากย์โคนันนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมก็
จริงเหรอ อ่าอ่า
ตัดสินใจครับแบบรับเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใจหนึ่งก็กลัวๆ
ค่าตัวไม่เอา
เอา <laughs> เอาไม่เชอ
อ่ะ
เออก็คือตอนนี้
ใช่ก็ตื่นเต้นครับใช่แล้วก็เป็นการ์ตูนที่เรารักด้วยก็แอบกลัวว่าเราจะทำได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าก็ขอบคุณตัวเองที่กล้าออกมาจาก safe zone อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ขอบคุณพี่ๆที่คอยมาช่วยเราด้วยเนอะทั้งทีมงานทุกคนเลยค่ะ
ใช่ครับใช่
แชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะกับการพากย์มันแบบโห
การพากย์เป็นยังไง
เข้าใจว่า
ดุเดือดแค่ไหน
ห้องอัดตอนแรกจะเหมือนกับห้องอัดเสียงเข้าใจว่าเหมือนกันว่าแต่จริงๆก็คือเขามีเป็นโต๊ะโต๊ะโต๊ะซึ่งเหมือนกับบางครั้งอ่ะเขาจะพากย์พร้อมกันได้ด้วย
อืม ใช่
อ่าอ่า
ใช่พากย์ real time เลยแล้วก็แบบ โอ้ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งของเชออะพี่บุ๊คพากย์เสียงเป็นผู้หญิงให้เชอฟังด้วยซึ่งตอนแรกเชอไม่รู้ว่าเป็นเสียงพี่บุ๊คแต่แบบอ่ะอ่ะอ่ะ
พี่ไบร์ท
เออพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทเออ
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
พี่บุ๊กก่อนพี่
บอกว่าเอ๊ะไงไบร์ท
บุ๊กตอนไหนวะ
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
พี่ไบร์ทซึ่งพี่ไบร์ทก็พากย์ในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีทีมพากย์อีกหลายๆคนซึ่งพี่ไบร์ทอะพากย์เสียงผู้หญิงที่หนูไม่รู้ว่าเป็นเสียงพี่ไบร์ท
อ่า เออ เออ
ใช่แล้วก็คือแค่โอเคพี่ไบร์ทเสียงพี่เหรอเนี่ยโอ้โหมันต่างจากที่เราคิดมากเลยอะว่าการทำ character หนึ่ง character ออกมาจากคนคนหนึ่งอะเขาทำได้หลากหลายมากเขาเก่ง
อยากเห็น
เขามีเทคนิค
มากๆจริง
อยากเห็นพี่ไบร์ทพากย์เสียงผู้หญิงอ่ะหมายถึงตัวจริงอ่ะ
อ่ะตอน
เขาพากย์เซเลอร์มูนนะเธอ
จริงเหรอ
ใช่เขาพากย์เขาเหมือนมี content ของพี่ไบร์ทว่า เขาพากย์เซเลอร์มูนคนเดียวแล้วเป็นทุก character
หรอ
ใช่มันแบบน่าทึ่งมากเลยใช่ใช่ใช่
แต่พี่ไบร์ทเขาเก่งมากครับพี่ไบร์ทเก่งมากครับ
มาก
แล้วเขามีวิธีไกด์ให้เราทำเสียงแบบที่ควรจะเป็นแบบในการเป็นนักพากย์
ใช่
เขาบอกพี่ไบร์ทบอกเทคนิคไหมคะว่าแบบเอ้ย จะเป็นต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยในการที่แบบต้องมาพากย์
เจอไหมของฉันเจอ
ของของของบุ๊กจะเขาจะเน้นให้กดเสียงต่ำครับมันคือความยากมันคือต้องดัดเสียงแต่ว่ามันต้องเป็นธรรมชาติอ่ะ
อ่ะ
อืม
ใช่พี่ไบร์ทเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวบุ๊กลองแบบลองทำเสียงแบบนี้นะลองห่อลิ้นแบบนี้นะลองกระดกลิ้นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็นั่นแหละครับ
แล้วของพี่เชอร์อะค่ะ
เชอเจอวิธีการหายใจ
อ่า
ที่ปกติเราหายใจออกแล้วก็หายใจเข้าแล้วหายใจออก
อ่าอ่า
ในการพากย์เสียงหายใจ
อืม
หายใจออกแล้วหายใจเข้าค่ะ
อืมฮะจริงเหรอ
จริงจริงยากนะ
ทำยังไงอ่ะพี่เชอร์
ยากมาก
อันนี้ยากสุดเลยบุ๊กก็โดนเหมือนกัน
เออ
พี่ชายโดนยังไงพี่ชายโดนยังไง
ไม่ได้
แสดงว่างานในวงการก็คือการพากย์เสียงคือยากที่สุดละณตอนนี้
ณตอนนี้เรายังเป็นมือใหม่กันทั้งคู่ค่ะใช่ก็เป็นก้าวแรกเผื่อมีเรื่องอื่นก็ว่ากันได้
สำหรับเออ อืม
อ่ะสมมุติถ้ามีเรื่องอื่นติดต่อมาพี่เชอร์อยากพากย์เป็นแบบนี้ไหม
ขอพิจารณาบทก่อน <laughs> ขอดู character ก่อนว่าเราพอจะไปได้หรือเปล่า
ขอดูจังหวะหายใจ
ให้เป็นงานพี่นักพากย์มืออาชีพก็อาจจะดีที่สุดนะคะจริงค่ะ
เออ แล้วพี่บุ๊กอ่ะ
ครับผม
มีความฝัน
เออ
เคยนี่เคยพากย์เสียงตามด้วยนะ
จริงเหรอ
ภาคเสียงเป็นไงตอนนั้น
โดเรมอน
โอ้ย
จริงๆก็เด็กๆบอกว่าทุกคนเคยปะแบบสมมติเราได้ยิน
เออ
พี่เชอร์ตกใจ
เสียงอะไร
นายนายโดนโนบิตะอะไรนะไม่รู้ประโยคโดเร
มากนะ
โนมิตะ
มอน
อ่าอ่าอ่าเอออันนี้เข้าใจเข้าใจเออ
<laughs> feel เลย เออ
เจอไม่เคยค่ะเจอเขินเสียงตัวเองค่ะ
จริงเหรอ
จริงไม่ค่อยสันทัดเสียงตัวเองเท่าไหร่
อ่าถ้าสมมุติพอจะจำ dialogue สั้นๆได้ไหมพี่เชอร์ลองพากย์เออของเรื่องตอนที่พากย์
ของเรื่องนี้เหรอ
ขอเสียงใน
เออคือ
มันยากนะมันยากนะให้มันต้อง
เออคืออะไรสักอย่างคือเสียงตัวละครนี้มาโดกะหวานหน่อยเป็นเสียงน่ารักขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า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  เออ
ก็ต้อง มี character แบบ กลัวๆนิดนึงแต่ว่าเขากล้า
อ๋อนั่นมีเสียงด้วยค่ะเออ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 
มีความ panic มีต้องมีอารมณ์ร่วมซึ่งกว่าอารมณ์จะได้พี่ไบร์ทก็ไม่ปล่อยง่าย
คือเขาบอกว่านิดนึงนิดนึงคือเหมือนจะได้ละอ่ะไปเรื่อยๆอ่ะพี่บุ๊คสักท่อนซี
ๆใช่ ขอใหม่ขอใหม่
ฮาเซเบะเหรอครับ
ที่แบบ เอาที่แบบไม่ต้อง spoil เอาสั้นๆสั้น
โอ้โห อัดที่เป็นซีนที่ปล่อยไปแล้วกัน
ๆอ่า
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะ
เอาแล้ว
ไม่ใช่ตำรวจ
ผมไม่ใช่ตำรวจครับ
เออ
ผมเป็นอัยการ
เฮ้
คือนี้
ย
อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้ ผมเป็นอัยการ
เดี๋ยวเราไปฟังในเสียงนี้
ใช่ใช่ไปรับชมกันในภาพยนตร์ดีกว่าค่ะ
ครับ
อ่า
ชวนแฟนๆหน่อยค่ะชวนแฟนๆหน่อย
ครับผมก็เชิญชวนทุกคนนะครับมาดู
มาเลยค่ะ
ConanTheMovie 28 นะครับผมปริศนาภาพปิดตามรณะนะครับผมก็เข้าโรงวันที่ 24 นะครับผมทั่วประเทศนะครับผม
ใช่ค่ะแต่ว่าวันที่ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง 23 เมษายนนะคะก็จะมีแบบรอบพิเศษให้ดูก่อนรวมถึงมีของที่ระลึกให้กับหลายๆคนที่เป็นแฟนโคนันด้วยนะคะอย่าลืมมาติดตามกันได้แล้วก็ฝากเสียงพากย์ไทยของเราสองคนด้วยนะคะหรือถ้าใครชอบพากย์ญี่ปุ่นก็ดูพากย์ญี่ปุ่นแล้วมาดูพากย์ไทยก็ได้ค่ะ
ของพวกเรา
อ่าดูได้ทั้งสองค่ะ
<laughs> มันจะได้ 2 feel 2แบบยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ
ครับโอเคครับขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวน้องเชอปังอยู่ก่อนเนาะ
ครับ
ขออิน
รบกวนพ่อ
เดี๋ยวขอ insert ก่อน insert คู่กันก่อนลูก
เดี๋ยว insert ก่อนลูก insert ก่อน
โอเคครับ
insert คู่ก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ถ่ายรูป ไม่เกิน1 ทุ่มได้ เราต้องเข้าไปดูหนัง
คนนี้อยากดูไหมคนนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
พี่บุ๊คพี่เชอร์กล้องนี้นะคะ
ก็ตรงไหนคะ
อันนี้นี่ก่อน
กี่นาทีคะ